ก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเวทีนะครับของ Fashion Island นะฮะ Fashion Island Mini 4 Wheel Cup 2022 นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสนามวันนี้มีขนาดใหญ่ขนาดไหนนะฮะ เรามาดูกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าของสินค้าต่างๆที่วันนี้ทางทามิยานำมาโปรโมทแล้วก็นำมาเสนอนะครับ จะมีอะไรบ้างเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โอ้ยมีใครจำรถคันนี้ได้มั่งไหมนะ Beat Magnum Premium นั่นเองนะครับ ตอนนี้ Beat Magnum ออกมาเป็นรุ่นใหม่แล้วนะ จะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ จากรุ่น Let's and Go นะ เพราะว่าตัวซีรีส์นั้นบอกตามตรงเลิกผลิตแล้วนะครับ ถ้าใครยังมีอยู่ในครอบครองถือว่าคุณโชคดีมากๆ เพราะว่ามูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะหาไม่ได้แล้วนะฮะซึ่งโครงปัจจุบันรูปแบบปัจจุบันได้เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ รวมถึงถ้าใครจะหาโมเดลนะรถที่เป็นซีรีส์โมเดลก็อย่าง Vice Intruder นะครับ บอกได้เลยว่านี่คือหนึ่งในโมเดลหายากของตระกูลสายทามิยาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเมื่อสักครู่ที่ผมเห็นจะมีในส่วนของ Emperor ด้วยนะครับ ตัวอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นสมัยรุ่น Dash เลยที่เขากลับมาโมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ รวมถึงนี่ครับ Rasinger นะครับ สาย Victory ฮะสาย V Magnum V Sonic นะครับ อย่าลืมนะ นี่ก็มีมาให้ครบให้สะสมกัน แล้วก็รวมถึง ตัวนี้ครับ เป็นแบบ นี้เลยนะครับ ที่มีอะไหล่มาให้เลยนะ ชุดแต่งเบื้องต้นมาให้ลองเล่นได้เลยนะครับ ซื้อฐานมาเล่นกันได้เลย นะ ทั้งหมดนี้ทุกกล่องนี้ครับที่เห็นคือลด 15% นะครับผม เยี่ยมไปเลยครับทามิยาสุดยอดเลยจริงๆสำหรับงานวันนี้นะครับ ข้างหลังผมตรงนี้นะฮะเป็นโซนของอะไหล่ทามิยานะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่ในส่วนของล้อนะครับ แล้วก็ไปจนถึงชุดอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ แล้วก็เป็นมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ว้าว ผมจากตรงนี้ที่เริ่มมาก็จะมีล้อนะล้อโฟมนะครับล้อยางและล้อโฟมในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งราคาในวันนี้บอกเลยว่าอะไหล่ทุกตัวของที่นี่นะครับลด 15% นะฮะซึ่งงาน ที่ Fashion Island นี้จะจัดไปจนถึง วันที่ นะครับวันอาทิตย์นี้นั่นเองครับ นี่ลดไปเลย 15% นะฮะอันนี้ตัว body ใสนะครับ body ใสมีให้เลือกมากมายเลยมีสติกเกอร์มีชุดเบรกนะครับเนี่ยชุดเบรกนะ มีตัวก้าน นะครับมี roller นะฮะมีที่เราเรียกกันว่าไม้ไอติมมีตัวกั้นถ่วงน้ำหนักนะฮะตุ้มถ่วงน้ำหนักรวมไปถึงชุดมอเตอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่มอเตอร์ที่แรงสุดในตอนนี้ครับ Ultra Dash นะครับ แล้วก็ไปจนถึง ชุดก้านไม้ไอติมต่างๆนะครับทุกอย่างในงานวันนี้ลด 15% นะครับ แล้วก็มีสินค้าราคาพิเศษที่ลดถึง 50% ด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับผมและนี่คือเจ้ารถไตรลงของนะครับเจ้ารถไตรลงนี่ก็คือเป็นโครงมอเตอร์หน้านะครับเพื่อฉลองครบรอบ 25 ปีของบริษัทสยามทามิยานะครับและตรงนี้ที่เราเห็นนะครับราคาพิเศษในวันนี้คือลด 50% ทันทีนะครับซึ่งราคาในงานวันนี้ก็คือ 460 บาทแล้วก็ลดเหลือก็คือถ้ามาซื้อกันไปช็อปหากันไปก็เหลือ 230 บาทเท่านั้นนะครับสวยมากๆผมบอกเลยตัว body เท่มากจริงๆนะครับกับวันนี้ลดทันที 50% กับไตรลงครับ
15%
ครับจุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือที่พักของนักกีฬานะครับแล้วก็ พี่ๆน้องๆที่เซ็ตรถกันเองนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าหลายๆคนนี่เป็นยอดฝีมือกันเลยทีเดียวนะฮะ เซ็ตรถมีอุปกรณ์ครบนะครับทุกๆท่านทุกๆคนเลย นะครับเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะฮะว่าโอ้ยนี่ครับเซ็ตกันแบบจริงจังกันมากเลยนะครับ ซึ่งก็คือว่างานจะมีแข่งไปเรื่อยๆนะฮะไปจนถึงวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับ นี่ครับเห็นได้ชัดว่ากว้างมากๆที่เซ็ตรถกว้างมากๆนะครับ นักแข่งก็พร้อมเตรียมตัวกันให้ดีนะครับ นักแข่งของเราก็จะมาเตรียมตัวกันตรงนี้นั่นแหละครับ โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะว่า สุดท้ายแล้วผมจะโดนอะไรไปบ้างและก็เสียตังค์ไปเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับทุกๆคนตอนนี้ก็มาถึงว่าวันนี้ผมโดนอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมโดนไปบอกได้เลยว่าผมโดนไป2คันนะครั้งนี้ผมโดนไป2คัน อย่างที่หนึ่งเลยนะฮะ นั่นก็คือ แผ่นแดน สปินไวเปอร์นั่นเองครับตัวนี้เป็นตัวโมเดลนะและคือบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป unbox ให้ดูอีกทีหนึ่งนะแล้วก็มีอีกคันหนึ่งที่ผมได้มานะครับนั่นก็คือ นี่ครับ ฉลองครบรอบ 25 ปีสยามทามิยานะครับก็คือรุ่นไตรลงนั่นเอง body ตัวนี้นะฮะออกแบบโดยคนไทยนะครับผม 100% นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าในงานจัดโปรโมชั่นถูกมากนะครับ ลดราคา 50% สำหรับรถคันนี้เลย นะถ้าเผื่อใครสนใจจัดได้เลยครับผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ เขาเป็นมอเตอร์หน้านะครับแล้วก็มีแผงปิดฐานมาให้ด้วยเหรอ ใช่ใช่ซึ่งมันดูดีมากเลยนะ บอกได้เลยนะครับ เนี่ยครับ2คันนี้เดี๋ยวเตรียม ไว้เจอกัน ใน ไอ้นี่แน่นอนในคลิป unboxing ของผมแน่นอนนะครับ ครับผม สำหรับวันถ้าใครมีโอกาสนะฮะอย่าลืมมางานของทามิยานะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะ ที่ชั้น2นะครับแฟชั่นไอแลนด์ตรงแกรนด์สเตชันจำสัญลักษณ์ที่มันมีรถไฟไว้ให้ดีนะครับแล้วคุณจะได้พบเจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพบรรยากาศในงานมาให้อัพให้ติดตามกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย